คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้เล่นหรือทำตามเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ขอบคุณครับ
ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิ้งแตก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 โอะคะเอะอึกอัก
โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยุโรปทุกท่านนะครับผมวันนี้นะ วันนี้ผมจะพกทุนมาที่เท่าไหร่นะครับผมพกทุนมาที่ 1,090 บาทนะครับทุกคนวันนี้ผมมาเล่นที่เบ็ด3 บาทดูนะครับผม กับเกมค่าย PG นะครับพระพิฆเนศนะครับหรือเกมเฮียอะไรไม่รู้นะครับผมเกมช้างนะครับผมมาดูกันเลยนะทุกคนใส่เทอร์โบด้วย ขอไปที่30หมุนดูก่อนนะครับผม ไอ้เหี้ยตัวเคว่ะเสีย12 บาท10ไอ้เหี้ยคุณผู้ชายว่ะ9 บาทกูอยากได้ไอ้ช้างงวงนี้จังเลยว่ะไอ้เหี้ย โอ้โห21 บาทว่ะตัวเค คุณผู้ชายเขาอยู่แล้ว18 บาทว่ะ2 บาท25 บาทว่ะทุกคน เหลือ17หมุน15หมุน เจริญพอแล้วเงียบกริบเลยโดนตัวเคเขาอีกแล้วจ่าย1 บาทไอ้เหี้ยเจริญพอแล้วกู โอ้โห ไม่เข้าสักทีว่ะ อยากจะแฉะบ้างว่ะเข้าไม่ได้ก็แฉะบ้างดิ เรามาซื้อฟรีตีนดูนะครับผมรถฟีเจอร์แล้วครับผมลองมาลองดู225 บาทโอ้โห ไปลองกันเลยครับทุกคน ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห เจริญแล้วกู12ไป11ไป โอ้โห เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ย โอ้โห383 บาทนะทุกคนเนอะ มาต่อเลยทุกคน เหลืออีก5หมุน4หมุนว่ะ เข้าบ้างดิไอ้เหี้ย โอ้โหตัวเจ โอ้โห เหลืออีก2หมุนว่ะ ตัวเคอีกละ10ตัวผู้หญิง18 บาทครับผม โอ้โหเงียบกริบเลยกู โอ้โหได้408บาทนะทุกคน ก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะทุกคนวันนี้นะ ใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กับเบ็ด3บาทนะครับผมวันนี้นะ ท้ายเกมใครดูคลิปนี้จบนะครับผมวันนี้บวก1ใต้คอมเมนต์ผมด้วยนะครับมีกลุ่มโบนัสนะครับผม เข้าไป กดดูโบนัสเลยผมให้เลยครับคนละ100บาทนะครับผมวันนี้นะ กดเม้น1ใต้คอมเมนต์ผมมาด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับสวัสดีครับ